สวัสดีครับ พระสมเด็จพุทธสอนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์พิเศษนะครับ ถือได้ว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ เป็นพระอีกชุดหนึ่งที่มีความสวยงามมีเสน่ห์นะครับ ดูเข้มขลังนะครับ จะนั่งบนฐานสิงห์3ชั้นนะครับ องค์พระจะมีการซ้อนกันอยู่นะครับ จะมีองค์เล็กองค์ใหญ่เห็นไหมครับ ที่สำคัญนะครับ พระชุดนี้จะมีหน้ามีตานะครับ จะมีหน้ามีตาเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นฝีมือของช่างวังหลวงช่างสิบหมู่นะครับ ที่ มีความละเอียดนะครับ จัดได้ว่ามีความละเอียดนะครับ ที่สามารถ แกะแม่พิมพ์ถอดแบบออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หูปากจมูกตานะครับ เนื้อพระจะเป็นเนื้อสีดำนะครับ เนื้อดำผงใบลานนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะบอกว่า น่าจะมีส่วนผสมของ บล็อกแม่พิมพ์เผานะครับ ก็แล้วแต่บางท่านนะครับ แล้วแต่ละท่านจะ มองไป แบบไหนนะครับ ก็มองได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบเท่านั้นก็จะมีผง ใบลานเผาแล้วก็ ผงถ่านบล็อกแม่พิมพ์เผานะครับ ส่วนคราบสีขาวๆนวลตองที่ขึ้น ตามองค์พระนะครับ น่าจะเกิดจากความเก่านะครับ บ่งบอกถึงอายุกาลเวลานะครับ สังเกตดีๆตามเนื้อพระนะครับ จะมี แร่สนิมนะครับ จะมีสนิม เกิดจาก น่าจะมีส่วนผสมของ ตะปูสังขวานอนนะครับ หรือไม่ก็เหล็กไหลนะครับ บางท่านก็จะบอกว่ามีแร่ดอกมะขามนะครับ ก็จะเรียกว่าแร่ดอกมะขามนะครับ มาชมด้านข้างขององค์พระนะครับ ด้านข้างก็จะ เป็นการตัดแบบธรรมชาตินะครับ มองดูแล้วจะมีการปริแล้วก็ การเหี่ยว ยุบย่นนะครับ ด้านขอบขององค์พระนะครับ บ่งบอกถึง อายุแล้วก็กาลเวลานะครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ จะมีตรา ราช ลัญจกรนะครับ ประจำรัชกาลที่ 4 นะครับ สวยงามครับ เส้นสุมขององค์พระ จะสมมาตรนะครับ ใหญ่หนาและก็คมชัดนะครับ เป็นพระที่มีเสน่ห์นะครับ ยิ่งมองก็ยิ่ง หลงไหลในความงามของพระชุดนี้นะครับ ธรรมดาสมเด็จก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ที่ประทับอยู่ บนสี่เหลี่ยมชินฟักนะครับ จะเป็นพระสมเด็จองค์เดียว3ชั้นก็ถือว่าเข้มขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์สุดๆแล้วนะครับ แต่ชุดนี้นะครับเป็นพุทธสอนนะครับ แล้วก็แถมมีหน้ามีตาด้วยนะครับ ยิ่งเพิ่มทวีความศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่นะครับ ส่วนตัวแล้วผม นิมนต์ขึ้นคอนะครับ ผมจะ นิมนต์ขึ้นคอทั้ง3-4สีนะครับ จะมีทั้งสีดำสีขาว สีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ ส่วน สีขาวนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะเอาออกมา ทำคลิปให้ท่านได้ชมกันต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ชม3สีไปก่อนนะครับ มาชมองค์ถัดไปนะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ก็จะมีหน้ามีตามองเห็นได้เด่นชัดสวยงามนะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับ เป็นช่างที่ละเอียดอ่อนมากครับ ผมถือว่าช่างที่ทำพระชุดนี้เป็น ช่างที่มีความละเอียดอ่อนนะครับเก็บ ได้ทุกความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็น หูปากตาจมูกนะครับ จะเหมือนกับพระองค์ประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับสวยงาม มีตรา ราช ลัญจกรเช่นเดียวกันนะครับ มาชมอีกองค์หนึ่งนะครับสีดำ เป็นองค์ที่3นะครับ องค์นี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ มาชมองค์ที่4นะครับ เนื้อสีดำนะครับ ให้ท่านสังเกตดูที่ เนื้อพระนะครับจะมีการงอกขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีเนื้องอกขึ้นมา จะมีความเหี่ยวยุบย่นนะครับให้เห็นนะครับ บ่งบอกถึงอายุการเวลานะครับ พระร้อยกว่าปีถึงยุคแน่นอนครับ ยิ่งเป็นพระพุทธสอนแล้วก็ปลุกเสกอธิษฐานจิต ด้วย สมเด็จโตนะครับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้านพุทธคุณ ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังขององค์นี้นะครับจะไม่เหมือนกับสององค์ที่ ผมให้ชมไปนะครับ ด้านหลังขององค์พระสีดำองค์นี้นะครับ จะเป็นคาถา ชินบัญชรย่อนะครับ เป็นคาถาย่อของชินบัญชรนะครับ ถ้าได้นิมนต์ขึ้นคอนะครับก็เท่ากับมี วิชาอยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับนั่นก็คือวิชา คาถาชินบัญชรนะครับเท่ากับเรา พกพา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วย คาถาชินบัญชรนะครับ คาถาชินบัญชรนะครับใครๆก็รู้นะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ มาชมเนื้อเขียวเหนียวซับนะครับ สีเขียวก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีหน้ามีตา มองเห็นได้อย่างชัดเจนสวยงามนะครับอยู่บนซุ้มเรือนแก้ว เส้นซุ้มจะสมมาตรนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าด้าน ในขององค์พระนะครับ ด้านในเส้นซุ้มขององค์พระจะมีการงอก จะมีความเหี่ยวแล้วก็จะมี มวลสารต่างๆนะครับให้เห็นไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ สีเขียวจะหลังเรียบนะครับ จะไม่มีตรา ราชลัญจกรและก็จะไม่มี คำย่อของคาถาชินบัญชรนะครับ ผมก็ไม่ทราบแน่นะครับว่า ท่านเจาะจง เจตนาไม่ทำหรือว่า ยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ เนื้อเขียวจะไม่มีการ ปั๊มตราใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น คำย่อของคาถาชินบัญชรแล้วก็ ตราราชลัญจกรก็ไม่มีนะครับ ไม่ทราบว่าท่านเจตนาจะทำหลังเรียบหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับ จะมีหน้าตามีจมูกปากเช่นเดียวกันนะครับ คมชัดเช่นเดียวกันครับ มาชมเนื้อสีแดงสบู่เลือดนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีความสวยงามจะมีการเหี่ยวยุบย่น เห็นไหมครับ ที่ท่านเห็นแวววาวสีขาวๆเห็นไหมครับ ที่เป็นแท่งอยู่นี้เป็น แร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับที่ท่านเอามา ผสมใส่ในเนื้อพระนะครับเพิ่มความขลังนะครับธรรมดาเหล็กไหลก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ยิ่งได้นำมาใส่ในองค์พระยิ่งเพิ่มทวีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ สีแดงสบู่เลือดนะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันกับองค์สีดำนะครับก็จะมีคำย่อของ คาถาชินบัญชรอยู่ด้วยนะครับ มาชมเนื้อสีแดง สบู่เลือดองค์สุดท้ายนะครับ เมื่อซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆนะครับท่านก็จะเห็นว่ามีมวลสาร มากมายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น มวลสารของผงพุทธคุณนะครับ แร่เหล็กไหลต่างๆ นี่ก็แร่เหล็กไหลนะครับ ที่เห็นสีขาวๆแวววาวอยู่นี่นะครับ ดูการตัดขอบขององค์พระนะครับเป็นการตัดแบบธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ เนื้อสีแดงด้านหลังก็จะเป็นคำย่อของคาถาชินบัญชรเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้นะครับ ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกันนะครับ มาชมองค์เนื้อสีแดงเป็นองค์แรกนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงท่านก็จะเห็นมวลสารต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับ ท่านจะเห็นถึงความเหี่ยว ความฉ่ำขององค์พระนะครับบ่งบอกถึงอายุ กาลเวลานะครับ บอกได้ว่าเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงก็จะเห็น แร่เหล็กไหลที่ผมเอ่ยไว้เห็นไหมครับ ที่เห็นสีขาวแวววาวนะครับเป็นแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ เนื้อพระก็จะออกไปทางเหี่ยวแห้งนะครับเห็นไหมครับ บ่งบอกถึงอายุกาลเวลา ที่เป็นแท่งนั้นก็เป็น เหล็กไหลเงินยวงนะครับ มีอยู่ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ส่วนสีขาวๆที่ขึ้นมา ตามร่อง ขององค์พระนะครับ เป็นการงอกของแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ด้วยพระที่เขาได้อายุกาลเวลาที่ยาวนานนะครับ เขาก็จะงอกขึ้นมาเห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังก็จะเห็น มวลสารต่างๆ จะเห็นถึงความเก่านะครับ จะเห็นความเหี่ยว ของเนื้อพระนะครับ บอกได้ว่าพระชุดนี้นะครับสวยซึ้งนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นผงตะไบทองคำด้วยนะครับ เป็นผงตะไบทองคำอยู่ด้วยนะครับ อยู่ติดกับแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาชมเนื้อสีเขียวกันดูนะครับ สีเขียวก็ยิ่งสวยนะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงเนื้อสีเขียวจะออกไปทาง เนื้อจะไปทางสีหยกเลยนะครับ จะเหมือนกับเนื้อหยกเลยนะครับ แล้วก็สีเหลืองๆก็จะเป็นมวลสาร แล้วก็สีขาวก็จะเป็นมวลสารของ มวลสารต่างๆที่อยู่ในองค์พระสมเด็จนะครับ แล้วก็จะมี มวลสารต่างๆว่าจะเป็นสีดำ แร่เหล็กไหลเงินยวง มีครบนะครับ ผมชอบที่เนื้อสีเขียวขององค์พระนะครับ ดูแล้วเย็นตาสบายตาเหมือนได้ดูเนื้อหยกเลยนะครับ สีแดงน่าจะเป็น สมกอกำแพงเพชรนะครับ ดูครับ ดูเนื้อสีเขียวนะครับ เหมือนเนื้อหยกไหมครับ ผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมสีละองค์นะครับ อย่างละสี เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มาชมองค์สีดำนะครับผงใบลาน หรือว่าบางท่านก็บอกว่า เป็นดำบล็อก ฐานบล็อกแม่พิมพ์นะครับ สีดำก็ยิ่งสวยนะครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ แล้วก็จะมีสนิม บางท่าน ก็บอกว่าเป็นสนิม ที่เกิดจาก การผสมของ แร่ตะปูสังขวานอนนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ ก็แล้วแต่ และท่านจะเรียกเป็นยังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ชมจะพิจารณานะครับ ผมก็นำเสนอนะครับผมก็ไม่ได้ว่าจะรู้ ไปหมดทุกอย่างนะครับ ผมได้นำมาให้เสนอนะครับ ก็พอจะมีความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ พอศึกษาได้ความรู้จากท่านผู้รู้นะครับ หลายๆท่านที่ ท่านมีความรู้นะครับ ท่านได้บอกไว้ในหนังสือและก็ใน Google นะครับ ผมก็ จำมาหลายๆท่านนะครับ แล้วก็มารวบรวม มาไตร่ตรอง พิจารณานะครับ แล้วก็ มานำเสนอต่อเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ รับฟังนะครับ ท่านก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับที่ผมพูดมานะครับก็ให้ท่านพิจารณาแล้วก็ ดูตามความเหมาะสมนะครับ เห็นเนื้อพระไหมครับ เนื้อพระจะเหี่ยวบ่งบอกถึงอายุกาลเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเอา อีกองค์หนึ่งขึ้นกล้องให้ดูนะครับเนื้อสีดำนะครับ บางครั้งนะครับผมก็พูดไปด้วยแล้วก็ จับกล้องถ่ายไปด้วยนะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ เสถียรเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็น ภาพหรือว่าเสียงนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำองค์สีดำขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกันอีกสักองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อพระจะมีความเหี่ยวนะครับ จะมีการงอกของแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ขึ้นมาปกคลุมเนื้อพระอีกชั้นหนึ่งนะครับ จะเห็นฟิล์มบางๆเคลือบอยู่เห็นไหมครับ ที่เห็นเงาๆบางๆใสๆนะครับเกิดจากแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ เห็น สีขาวๆแวววาวไหมครับ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับ ที่อยู่ในองค์พระ โดยเฉพาะเนื้อสีดำนะครับจะมีส่วนผสมของแร่เหล็กไหลเงินยวงมากที่สุดนะครับ จะเห็นอยู่ทั่วองค์เลยนะครับ นี่ก็ใช่ครับ จะเห็นมีเม็ดสีเหลืองมวลสาร สีเหลืองเม็ดสีเขียวสีเหลือง ทั่วทั้งองค์นะครับมีส่วนผสมนะครับ จะมีการเหี่ยว ร่องรอยของการเหี่ยวยุบย่นนะครับ บ่งบอกถึงอายุการเวลา และสีขาวคล้ายๆกับ ปุยเมฆนะครับก็จะเป็นแคลไซต์คาร์บอเนตนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบแม่เหล็กให้ท่านได้ชมนะครับ มาเริ่มจาก สีดำนะครับ เห็นไหมครับ สีดำจะมีส่วนผสมของแร่เหล็กไหลมากที่สุดนะครับ ดูดแม่เหล็กนะครับ มาทดสอบเนื้อสีแดงนะครับ เนื้อสีแดงก็ดูดนะครับ แต่จะไม่แรงเหมือนสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะ พิงอย่างนี้จะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ดูดแม่เหล็กนะครับ ล้มลงมาเลยนะครับ มาชม เนื้อสีเขียวกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ดูดติดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ แต่สีดำจะ ดูดแรงเป็นพิเศษนะครับ ก็เหมือนดังที่ผมเอ่ยไว้นะครับ สีดำจะมีมวลสาร จะมีการผสมของแร่เหล็กไหล มากที่สุด กว่าสีอื่นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่า ท่านชื่นชอบคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ หากว่าท่านใดสนใจอยาก ได้พระชุดนี้นะครับหรือว่าองค์ไหนนะครับสีไหน อยากได้ไว้ นิมนต์ขึ้นคอ บูชาก็สามารถแคปหน้าจอ แล้วก็ติดต่อมาทาง แอดไลน์มาทางเบอร์ 0847717733 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์นะครับ ท่านก็สามารถแคปหน้าจอ ได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ